สวัสดีครับ ผม พีสี่ภาคเจ้าเก่านะครับ วันนี้มาบรรยายในรายการโคตรซิ่ง Amazing Thailand Special นะครับพอยของเราเนี่ยคือจะไม่ได้พาไปดูรถแข่งอย่างเดียวนะครับ แต่จะ ให้ความรู้นะครับว่ารถแข่งในแต่ละรุ่น เดี๋ยวแต่ละหมวดเพื่อ คนที่มาดูเนี่ย จะได้รับความรู้นะครับ และสนุกว่าไอ้รุ่นนี้สรุปแล้วมันคืออะไร มันมีการ modify ยังไงนะครับ รถต้องเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม ครับก็มาพบกับนักแข่งนะครับที่อาจจะหน้าตาฝรั่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีสัญชาติเป็นสัญชาติไทยนะครับผม
ครับ
ชื่อ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแซนดี้คราวแก้วสตูอิกนะครับ แล้วก็ อาจจะคุ้นหน้าเพราะว่าผมแข่งในรุ่น GT3 นะครับกับทีม
ครับ
B Quick แต่ว่าพอดีปีนี้ Ford ไทยติดต่อผมนะครับ แล้วก็อยากให้ผมแข่งในรุ่น Super Pickup นะครับ ในรายการ TSS ผมก็ สนใจนะครับ เพราะว่ารถ Ford Ranger ที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าพิเศษมากเลยนะครับ และก็รู้สึกมั่นใจนะครับว่าเราจะสามารถสู้คู่แข่งเราได้ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นแซนดี้ขับแต่รถฟอร์มูล่าหรือรถซูเปอร์คาร์
อืม
แล้วพอมาขับรถปิกอัพ
อืม
ความรู้สึกตอนแรกกลัวไหม
ความอ๋อไม่กลัวครับเพราะว่ารถมันก็วิ่งช้ากว่าพวกฟอร์มูล่าพวก GT3 มันก็
ครับ
ช้ากว่าครับแต่ว่าเราต้องปรับตัวเพราะว่ารถมันหนักหนักมากแล้วก็ล้อก็ค่อนข้างเล็กสำหรับขนาดรถเราก็ต้องปรับตัวนิดหนึ่งแล้วนะครับและแต่
ครับ ครับ
ก็ชอบนะครับติดใจอยู่เพราะว่า มี boost เยอะความแรงก็ดีนะครับมันก็ขับแล้วก็มีความมันที่พวก GT ไม่มีครับ
ก็รถมันอาจจะมีอาการ aggressive มากกว่าซูเปอร์คาร์
อืม อืมใช่ครับใช่ครับตูดจะออกเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ตอนฝนตกเนี่ยเกือบ
ครับ
drift ไปทั้งสนามเลยครับมันก็มันอีกแบบหนึ่งครับ
ครับผม ก็เอาใจช่วยนะครับแซนดี้สตูวิกให้ขับเจ้าเรนเจอร์เพียงหนึ่งเดียวในสนามนะครับ เชื่อแน่ๆว่าสู้คนอื่นได้แน่นอนนะครับขอบคุณแซนดี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ทีมงานฟอร์ดนะครับ จากฟอร์ดธรรมดา แล้วพอมาเข้า regulation ของ รุ่นปิกอัพเนี่ยการตกแต่งทางส่วนไหนบ้างเอาตั้งแต่เครื่องยนต์เลยครับพี่
เครื่องยนต์คือทั้ง Ford เขาก็เน้นอยู่แล้วนะฮะว่าให้ต้องเป็นเครื่อง standard นะฮะ ก็เป็นเครื่องที่เขาดึงมาจากรายการผลิตโดยตรงเลยฮะไม่ได้ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษนะอันนี้เขาเน้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการโชว์ศักยภาพของเขาด้วยนะฮะ ครับส่วนของตัวรถเนี่ยก็เขาอยากจะได้ความสวยงามของ Raptor นะฮะเขาก็เอา เปลือกของรถ ที่เป็น Raptor นะฮะมาเปลี่ยนแทนตัว Ranger ที่เป็นตัวเตี้ยจุดยึดของช่วงล่างเราปรับแปลงไม่ได้นะฮะก็คือว่า ทางโรงงานถ้าออกแบบ Ranger มาจุดยึดของช่วงล่างเป็นอย่างไรเราก็ต้องอยู่ที่ตำแหน่งนั้นซึ่งนี่เราก็ทำแบบนั้นนะแต่เรามีอิสระในการเปลี่ยนพวกช็อคอัพเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนพวกแหนบอันนี้ทำได้ซึ่งเราก็มีการปรับปรุงตรงนั้นไป นะครับ ส่วนล้อก็เป็นล้อกับยางนี่เป็นขนาดมาตรฐานที่ผู้จัดเขากำหนดไว้แล้วรถแข่งทุกคันใช้ขนาดเท่ากันหมดเราก็ทำตามกติกานั้นก็ระบบควบคุมเครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นของ Motec นะครับแล้วก็ส่วนแสดงผลจอแสดงผลก็เป็น Motec เช่นกันครับส่วนอื่นแทบจะเป็น standard หมดมีการเปลี่ยน turbocharger นะฮะให้เป็น สามารถทำกำลังได้มากขึ้นนะฮะแต่ว่าก็เป็นส่วนภายนอกเครื่องยนต์แต่ภายในเครื่องยนต์นี้ เป็นมาตรฐานหมดเลย
คิดว่าสู้ได้ขนาดไหนพี่
ก็เท่าที่เราลองทดสอบมาเนี่ยศักยภาพของเครื่องยนต์ไปถึงอยู่แล้วนะฮะกับสามารถสู้กับคันอื่นๆในสนามได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาว่าเราค่อยๆเพิ่มประสิทธิภาพเขาขึ้นไป เพิ่ม performance เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่เราคือณตอนนี้เรายังไม่รู้ limit เขาอยู่ตรงไหนเราก็ไม่อยากจะ ทำให้มันเกิดความเสียหายอะไรนะไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
อีกบทบาทหนึ่งของแซนดี้ซูวิกนะครับผม วันนี้แซนดี้ขับรถอะไรครับ
วันนี้จะขับรถด้านหลังเนี่ยนะครับ Audi R8 GT3 Evo ครับ
เมื่อต่อ qualify เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับจะออกสตาร์ทที่ 3 นะครับ ก็ รู้สึกมั่นใจนะครับ ผมว่าถ้าออกสตาร์ทดีแล้วก็ slipstream ได้ ก็อาจจะมีโอกาสแซงเข้าไปในโค้ง 3 แต่ว่าก็ต้องดูนะครับ race มันยาว 1 ชั่วโมง เราก็ต้องตั้งรถดีๆ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะส่งรถให้teammate ของผมครับ
นิสัยของ Audi R8 เป็นยังไงบ้างครับคันนี้
ก็ Audi R8 เนี่ยขับดีมาก ขับสบายมาก เร็วด้วยนะครับ คือทีม B Quick Absolute Racing เนี่ยเขา จัดรถมาพิเศษเลยเขา ทำ setup ดีมาก แล้วก็เข้ากับยาง Hankook มาแล้วนะครับ ผมก็มั่นใจในฝีมือของทีมแล้วก็ของรถด้วยครับ
คิดว่าจะต้อง setting อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็ตอนนี้ น่าจะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องดูอากาศในสนามอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ท้องถนน ร้อนหรือเย็นเราก็ต้องปรับตัวปรับความดันในยางลมยางนะครับ แต่ ผมว่าเราเซตรถได้ดีแล้วครับ
ครับผมครับขอขอบคุณแซนดี้มากครับ
ขอบคุณมาก
ขอให้โชคดีครับผม
ครับ กิติวิริยวงศ์ครับหมีมิสเตอร์กาลาดครับXCD Donut Racing Team ครับSuper Pickup ไว้ก็มีสปอนให้ของมาใช้ฮะเป็นสปอนเซอร์ ก็ขึ้นจาก class C ขึ้นมาอยู่ใน class B ครับเขามี class A อีก class A ส่วนใหญ่ที่แบบ หัวหัวเขาก็อยู่ class A เราเพิ่งขึ้นมาจาก class C มันก็เลยอ่ะ พอได้อยู่ อยากได้1 ใน 3นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าจะพยายามครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับพี่สู้ๆครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับเราก็มาอยู่กับนักแข่งหนุ่มหล่อนะครับแนะนำตัวนิดนึง
ผม เหน่งนะครับนามคเนศพระสุธาดาครับ
แข่งทีม
แข่งทีม4Lab Backtech Racing Team by BRC Clutch ครับ
เรียกว่า ทั้ง drag ทั้ง circuit เอาหมดนะครับ แข่งในรุ่น
แข่งในรุ่น Super Compact ครับ
เสน่ห์ของ super compact
ก็รถแรงดีครับ รถสวย
ใช้รถอะไรครับวันนี้
วันนี้ใช้ Honda CRZ ครับ
ทำไมถึงเลือก CRZ
ชอบ body มันนะครับ
คันนี้เห็นบอกว่าเครื่องไม่ปกติเครื่องไม่ใช่ L15 ธรรมดาด้วย
เป็นเครื่องเป็น L15B ครับ L15BNA ครับ
เป็นเครื่อง twin cam 1,500นะครับเรียกว่า ได้เรื่องแปลกแล้วก็แรงกว่า cam เดี่ยวเยอะไหม
ก็ได้อยู่ครับ เพราะว่าเป็น direct injection ด้วยแหละครับ
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ว่างั้นนะครับก็ ฝากติดตามผลงานของน้องเหน่งและโฟร์แลบด้วยนะครับขอบคุณครับเหน่งครับครับผมสวัสดีครับ เราก็อยู่กับนักแข่งคุณหน้าคุณตานะครับอาจจะมือไม่เก่ามากแต่ก็ไม่ใหม่มากแต่ก็ฝีมือเรียกว่าอยู่หัวแถวในรุ่น Thailand
Super Production
Super Production นะครับรุ่นนี้มีเสน่ห์ไงครับ
ก็จริงๆ มันเป็นรถ production ก็คือเหมือนรถบ้านทั่วไปอะนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้ถูก modify เยอะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของมันก็คือ มันวัดฝีมือของนักแข่งเยอะพอสมควรมากกว่าการทำรถ แต่ว่า ด้วยความที่รถดีด้วยเนี่ย เป็นส่วนช่วยให้นักแข่งขับได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ใครๆที่บอกว่ารถโอ้ยรถ production ขับง่าย อะไรก็ได้
ไม่จริงหรอก มันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นเยอะครับ
คือคนขับจะต้องตั้งใจขับจะต้องประคองรถให้ดี
ครับ
ถ้าวืดไปนิดนึงเกิดอะไรขึ้น
โอ้ถ้าพลาดก็เวลามันล่วงเยอะครับเพราะด้วยความที่รถมันเท่าๆกันเกือบหมด เพราะฉะนั้นรายละเอียดในแต่ละโค้งรายละเอียดในการเดินคันเร่งแต่ละครั้งมันมีผลมากต่อเวลาเสี้ยววิมันก็ทำให้ผลต่างกันเยอะแล้วครับ
อันนี้จริงเพราะว่าตอนที่ผมเรียนสิงห์ Racing School เนี่ยก็จะขับรถที่เป็นลักษณะแบบนี้ มันช้าไปนิดเดียวเนี่ยมันกู้คืนลำบากจริงนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าใครบอกว่ารุ่น production ไม่มีเสน่ห์ไม่แรงอะไรนะคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับขอบคุณง้อครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแคทนะคะในนามบริษัท 5K Racing นะคะซึ่งสำหรับยางปีนี้ก็คือแคทจะดูแลในส่วนของยางของรุ่นซุปเปอร์คาร์ก็คือแล้วก็ super compact super production แล้วก็ในส่วนของยาง touring car 1 touring car 2ที่มีเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็ในส่วนของปิกอัพ eco car ค่ะ ซึ่งตัวยางปิกอัพเนี่ยจะมีเราก็มีทำขนาดเข้ามาใหม่เป็น24540 ขอบ 17สำหรับปีนี้ปีแรก คือทางทีมเนี่ยสามารถเอายางมาเปลี่ยนหน้าจุด service ของเรา แล้วก็คือตรงนี้เรามีบริการคือเปลี่ยนยางถ่วงยางจับยางให้เรียบร้อยอะค่ะณตอนนี้ในเรื่องของ feedback แคทยังไม่ได้ถามทีมอะเนาะแต่อย่างที่ดูก็คือด้วยความที่เรายังเป็นยางใหม่ ก็คงต้องมีการปรับ balance ปรับทุกอย่างคือเหมือนกับว่าเราใหม่ด้วยกันคงต้องปรับ คิดว่า feedback ก็คงจะดีขึ้นสำหรับฮันคุกนะคะ ก็คือทุกคนอาจจะคุ้นหูมาบ้าง แต่ยังไงก็คือ อยากให้ทุกคนเปิดใจรับยางฮันคุกอะเนาะเพราะคนอาจจะชินในแบรนด์อื่น แต่ว่าเราก็พยายามพัฒนายางตัวเนี้ยมาให้มอเตอร์สปอร์ต เนาะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็คือสามารถติดต่อแคทที่คุณที่บูธฮันคุกได้เลย ประมาณนี้ค่ะ
รับชมกันอย่างเต็มอิ่มไปแล้วนะครับสำหรับรถแข่งในแต่ละรุ่นของรายการ Thailand Super Series 2020 นะครับหรือ TSS ที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เต็มอิ่มนะครับและได้ความรู้กับ รถแข่งในแต่ละรุ่นว่าไอหน้าตาแบบนี้ไอรุ่นนี้ พิเศษยังไงมีคำจำกัดความยังไงจะได้รับชมเกมการแข่งขันได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะครับเพราะบางทีเนี่ยรถแต่ละรุ่นมาอาจจะดูคล้ายกันมากเลยแต่วิ่งกันคนละรุ่นกติกาก็ต่างกันซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปที่แฟนเพจ Thailand Super Series ได้นะครับผมมี เรื่องราวต่างๆน่ารู้มากมาย อะไรคือ Pit Window Close อะไรคือ Pit Window Open อะไรคือ BOP หรือ BOP Balance of Performance ลองเข้าไปอ่านดูครับแรกๆอาจจะรู้สึกว่า งงๆสักนิดนึงแต่เมื่อทำความเข้าใจปุ๊บเนี่ยคุณจะได้รับชมเกมการแข่งขันอย่างสนุกและลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เอาไว้เจอกับโคตรซิ่ง Amazing Thailand เทปหน้านะครับเราจะมีอะไรแปลกๆสนุกๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ